มียทะเลาะกัน
ครับ
ผัวเมียทะเลาะกันผัวจับเมียขังห้อง3 วันกล้อนผมด้วย
โอ้ยทำไมอ่ะ
แล้วผัวเอาปืนมาจะยิง
ดุจังอะ
โอ้ดู
เมีย แต่นี่คือเมียค่ะเมียสู้กลับยิงใส่ผัวผัวตายพ่อผัวมาเจอลูกสะใภ้แบบนี้
แหว่งหมดเลยอะ เออพ่อผัวว่าไงอะ
แล้วพ่อผัวจะว่ายังไงเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
โอ้ยเกินไป
มิสเตอร์ DIY หนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสินค้าไลฟ์สไตล์ เปิดตัว flagship store แห่งใหม่ ณ ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์มอบโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย พร้อมแบ่งพื้นที่ให้ลูกค้าร่วมกิจกรรม DIY เวิร์กช็อปตามเทศกาลให้การช้อปปิ้งเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ
มิสเตอร์ DIY เนี่ยเป็นร้านขายของที่ราคาถูกให้กับลูกค้ามีความหลากหลายมากกว่า 15,000 SKU สาขา flagship ศรีนครินทร์เนี่ยเป็นตัวอย่างสาขา flagship ที่เราทำคอนเซ็ปต์ใหม่ขึ้นมาให้ความสะดวกสบายในการช็อปเพิ่มประสบการณ์การช็อปให้ลูกค้านะครับผม